ตอนนี้นะคะเรากำลังไปซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะทุกคน และแน่นอนนะคะ ครั้งนี้ผู้ก็บินกับสายการบิน Air Asia อีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าผู้ได้ตั๋วโปรข้ามปีค่ะ บินเมษายนปีนี้นะคะ แต่ว่าจองตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าได้มาในราคา เกือบ 8,000 บาทนะคะ รวมน้ำหนักกระเป๋าแล้วค่ะ คนละ 20 กิโลกรัมนะคะทุกคน แล้วก็เวลาผู้บินกับแม่ทีไรนะคะ ทุกคนมีเหตุที่ว่าต้องให้ delay ตลอดเลยค่ะ อย่างครั้งที่แล้วนะคะ ที่บินไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคนไปกับสายการบิน Emirates Airlines เป็น full service เหมือนกันนะคะ แต่ก็โดน delay ไปร่วม 26 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ตรงนี้ได้ให้ดูนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ โชคดีหน่อยบินกับ Air Asia ค่ะ Air Asia ส่งมาแจ้งล่วงหน้าก่อน 1 วันนะคะ ว่าเที่ยวบินของเราที่ไปซิดนีย์ค่ะ delay ไป 3 ชั่วโมงค่ะ ก็คือจากเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็จะไปถึงที่นู่น จากเที่ยงคืนครึ่งนะคะ เป็นตี 3:30ค่ะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้นะคะ พอดี สอบถามกับน้องเคาน์เตอร์แล้วนะคะ ว่าเนี่ยพอเครื่องบินของเรา delay เนาะแล้วก็ที่ป้ายนะคะ เขียนติดว่าเนี่ยสามารถเช็คอินได้เลยที่เคาน์เตอร์นี้ถึงเคาน์เตอร์นี้แต่น้องบอกว่าก็คือเคาน์เตอร์จะเปิดให้เช็คอินก่อนได้นะคะ แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราบินประมาณตี 3:30นะคะ ทุกคนแต่ว่าจะต้องมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ออนไลน์แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก่อนประมาณ 3 ชั่วโมงก็คือต้องรอเคาน์เตอร์เปิดค่ะ เพราะว่าตอนที่เช็คอินออนไลน์มานะคะ ใน boarding pass ในมือถือเลยจะขึ้นด้วยว่าต้องมาเช็คอินที่เคาน์เตอร์เท่านั้น เพราะว่าจะต้องดูเอกสารก็คือพวกวีซ่าที่เราได้วีซ่าท่องเที่ยวที่ออสเตรเลียมาค่ะทุกคนเดี๋ยวก็คือตอนเนี้ยประมาณ 2 ทุ่มนะคะ คือจากเดิมเราจะบินเที่ยงคืนครึ่ง ก็คือตอนเนี้ยเดี๋ยวเดินเล่นไปแลกตังค์ที่ชั้นใต้ดินก่อนนะคะ แล้วก็รอเวลาเที่ยงคืนตี 1เช็คอินกับสายการบินแอร์เอเชียไปซิดนีย์นะคะทุกคน สอบถามคุณนายแม่ผู้ร่วมทริปหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ รอบนี้แอร์เอเชีย delay อีก3 ชั่วโมง <laughs> จาก
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ความรู้สึก
อา ก็บอกล่วงหน้าก็ยังดีค่ะ
<laughs> เพราะว่าคราวที่แล้วตอนที่เราไปที่ไหนนะสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมสาย
อา อา
การบินเอมิเรตเนาะ full service เนาะแม่เขาแจ้งเราล่วงหน้า เราบินประมาณตี 1เนาะเขาแจ้งเราตอนประมาณกี่โมง
ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าแจ้งให้เราทราบล่วงหน้าเพียง 6-7 ชั่วโมงค่ะทุกคนก็ครั้งนี้ก็เลยแม่ก็เหมือนรู้แล้วหน้าละ บินคืนวันศุกร์ได้รับแจ้งตอนเช้าพฤหัสว่า Air Asia delay ไป 3 ชั่วโมงค่ะปะค่ะเดี๋ยว รอเช็คอินกันนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนเมื่อกี้เนาะแม่นั่งตรงนี้เนาะแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกับแม่แล้วเมื่อกี้น้องที่เราไปถามข้อมูลก็บอกว่าพี่คะเดี๋ยวเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะเปิด row G นะคะแถว G เปิดให้เช็คอินได้ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งค่ะทุกคนเร็วมากเลยก็เดี๋ยวรอเวลาก่อนนะคะ
มาแล้วเราจะไปแลกเงินก่อนใช่ปะ
พูดง่ายๆนะคะก็คือไม่ว่า flight จะ delay ยังไงค่ะก็คือเครื่องก็จะเปิดให้เช็คอินได้ก่อนเวลา flight ที่จะบินนะคะก็คือก่อน3 ชั่วโมงค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแลกตังค์กันก่อนค่ะ <laughs> แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีซ่อนอยู่นะคะทุกคนก็เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วเจ้าน้องเจ้าหน้าที่ก็น่ารักกันมากเลยค่ะผู้ก็ถามว่าทำไมยังไม่มีคนมาเช็คอินคะตอนเนี้ยก็น้องบอกผู้ถามว่ามีคนเต็ม flight ไหมน้องบอกอ๋อเต็ม flight ค่ะแล้วผู้ก็ถามว่าทำไมไม่มีคนมาเช็คอินล่ะคะน้องบอกอ๋อเพราะมัน delay ไป3 ชั่วโมงก็เลยยังไม่มีคนมาเร็วเหมือนเราเนาะเพราะเราอยู่ต่างจังหวัด <laughs> เรามากันเร็วมากค่ะเนาะก็เนี่ยนะคะก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่บอกในความโชคดีความโชคร้ายมีความโชคดีซ่อนอยู่นะคะนี่ค่ะเขาให้ gift voucher ด้วยนะคะก็คือแอบเป็นของ Miracle แต่ความจริงก็คือ food court ที่ผู้เคยรีวิวไปอะค่ะเขาให้มาคนละ200 บาทค่ะ แล้วเราจะได้ใช้ไหมคะคุณปุ๊
ปะใช้
เหรอเอาเหรอเมื่อตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะว่าจะใช้หรือไม่ใช้ <laughs> แล้วก็นี่นะคะมีให้อะไรอีกนะส่วนลด King Power นะคะให้ 20% ค่ะทุกคนก็เนี่ยนะคะก็ประมาณนี้ก็คือเนี่ยค่ะบิน XJ นะคะ382 ไปที่ซิดนีย์ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรีวิวบนเครื่องกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่านะคะจากเดิมที่เราจะได้ขึ้นไปนอนบนเครื่องบินนะคะถ้า flight ไม่ delay แต่ตอนนี้กว่าจะ boarding ได้ก็ 2:50 ค่ะ เครื่องบิน 3:30 ก็ต้องมาหาที่นอนกันไปไม่ไหวแล้วค่ะง่วงมาก ดูคุณนายปุ๊นะคะนอนละ ราตรีสวัสดิ์นะคะคนสวย <laughs> ราตรีสวัสดิ์นะคะ <laughs> และแล้วก็ถึงเวลา boarding ขึ้นเครื่อง แล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ delay แล้ว delay อีกนะคะสรุปเราได้ขึ้นเครื่องก็คือตอนเวลาเครื่องออกก็คือ 3:30ค่ะทุกคนก็คือเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเครื่องยังไม่พร้อมใช้งานนะคะเหมือนเครื่องจะเพิ่งลงอะค่ะทุกคนผู้ก็เห็นตั้งแต่เขาเอาเข็นรถเข็นออกนะคะเข็นรถเข็นเข้าเครื่องเนาะแล้วก็โหลดกระเป๋า ใต้ท้องเครื่องนะคะแล้วก็แม่บ้านเป็น10 คนเลยนะคะวิ่งขึ้นเครื่องค่ะทุกคนแล้วก็ลงเครื่องค่ะแล้วก็มี2ทางเข้าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ เราก็ได้นั่งข้างหน้าค่ะก็เดี๋ยวจะเข้าเครื่องนะคะ
รบกวนให้เขาเล่นหน่อยเขาไม่ดูเวลาก่อนลง
สวัสดีค่ะ
3J นะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ รอขึ้นเครื่องก่อนนะจ๊ะ อ๋อแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่เนี่ยนะคะ ก็คือมี2ประตูให้เข้าค่ะ เหมือนตอนที่เราไปที่ฮอกไกโดนะคะ ทุกคนแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นอะนั่งแค่ 6-7 ชั่วโมงนะคะ แต่คราวนี้บินยาวไปที่ซิดนีย์นะคะ ทุกคนก็คือจะนั่งยาวๆไปเลยค่ะ 10 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ตอนไปฮอกไกโดก็เมื่อยก้นแล้ว แต่ตอนนี้คงไม่เมื่อยก้นแน่นอน เพราะว่านะคะ ง่วงค่ะตอนนี้ตี 3:30ยังไม่ได้นอนก็คงหลับยาวๆไปนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องกันดีกว่าค่ะ อ้าวแม่ยังไม่เข้าเหรอ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้การจราจรติดขัดนะคะ เลยถอยหลังไปเปิดคลิปข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินลำใหญ่ ก็จะเป็นที่นั่งนี่นะคะ
Good morning, ladies and gentlemen. Welcome on board Thai AirAsia X flight XJ382 to SydneyKingfordSmithInternational Airport.
3 3 3 นะคะ เหมือนตอนที่เรานั่งไปที่
Thank you. สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะยินดีต้อนรับสู่สายการบินไทย
ฮอกไกโดเลยค่ะทุกคน
AirAsia X เที่ยวบินที่ XJ382 ซึ่งจะนำท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยาน
แต่ของเราได้แถวที่ 3 นะคะ
Kingsford Smith
3K
ซิดนีย์ประเทศ Australia ค่ะ
J แม่เลย
ขอบคุณค่ะ
ของเรา2ที่นี้ ใช่ใช่ใช่โอเคเชิญจ้ะ ของแม่สีแดง นี่นะคะ บรรยากาศภายในเครื่องค่ะ นี่โอเค เดี๋ยว
Ladies and gentlemen, kindly give way for other guests to proceed to their seats. Please be seated according to the seat numbers shown on your boarding passes
รอเขาพูดเสร็จก่อน ก็จะเป็นที่นั่งนี่นะคะ
and stow your luggage in the overhead compartment
3 3 3 อย่างนี้ค่ะทุก คน
or under the seat in front of you.
ก็คือ
Thank you.
ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอความกรุณานั่งตามหมายเลขที่นั่งที่แสดงอยู่บนบัตรโดยสารของท่านและเก็บสัมภาระของท่านไว้บนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านขอบคุณครับ
ก็เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งรถเครื่องก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลับไปกันไปยาวๆนะคะบ๊ายบายง่วงแย่แล้วค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ก็จะ8 โมงเช้านะคะ ไม่ไหวค่ะ เหมือนจะปวดท้องโรคกระเพาะนะคะทุกคนโชคดีซื้อ เบอร์เกอร์ แมคโดนัลล์มาค่ะ ก็เลยกินรองท้องก่อน ใครจะมานะคะ สายการบิน low cost บินยาวๆ10 ชั่วโมงก็อย่าลืม เตรียม อาหารด้วยนะคะ กล้วยอีกแล้ว มาค่ะ เรามารีวิวห้องน้ำ ใน Air Asia X ไปซิดนีย์กันบ้างนะคะ นั่งมาตั้งแต่ตี 4:15ค่ะทุกคนตอนนี้ 10 โมงเช้าแล้วค่ะ 6 ชั่วโมงครึ่งเพิ่งจะได้เข้าห้องน้ำปวดฉี่มากเลยดูเนาะแอร์มีทิชชู่ให้ มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะจ๊ะที่ล้างสบู่เนาะแอร์ประมาณนี้ที่เปลี่ยนของเด็กเหมือนเดิม ก็จะเป็นห้องน้ำสไตล์เหมือนบินในประเทศนะคะ AirAsia X ไปซิดนีย์ค่ะทุกคนบ๊ายบาย และแล้วก็ได้ทานข้าวตอนเกือบ 11 โมงนะคะ แล้วก็สั่งลาซานญ่ามาเหมือนเดิมค่ะ นี่แล้วเราก็มีนี่นะคะ ไม่พลาดที่จะสั่งชานมไข่มุกค่ะทุกคน นี่รอบนี้ได้แล้วนะคะ เรานั่งต้นแถวพอดีเราก็รีบสั่งเลยค่ะ ในราคา 120 บาทนะคะ ลาซานญ่าก็น่าจะรสชาติเหมือนเดิมตอนที่บินไปฮอกไกโด ส่วนคุณนายแม่กินอะไรนะ ข้าวมันไก่เทอริยากินะคะ อร่อยไหมคุณปุ๊ หิวใช่ไหมเนี่ย ไม่หิว <laughs> แต่ตั้งใจกินมากเลย นี่ แล้วก็สั่งน้ำแอปเปิลมาด้วยนะคะ 60 บาท เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนค่ะทุกคน แล้วก็ตอนขึ้นเครื่องมาสักพักนะคะ เจ้าหน้าที่ Air Asia ค่ะ เขาก็จะแจกนี่นะคะทุกคน ใบตมนะคะ นี่จะเป็นเขาเรียกว่าใบส้มหน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็คือให้เรากรอกทั้งสองด้าน ด้านนี้กับด้านนี้นะคะกรอกให้เสร็จตั้งแต่บนเครื่องให้เรียบร้อยเลยค่ะทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวไปกรอกกันนะคะ เย้ และแล้วในที่สุดนะคะ เราก็ถึงสนามบินซิดนีย์นะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษนี่เท่มากเลยค่ะ King for Smith Sydney นะคะ ทุกคนก็มาถึงนะคะ ในเวลา 5:10 นะคะ ก็คือ 5 โมงเย็น 10 นาทีนะ ก็คือตรงเวลากับที่แจ้งไว้ว่า delay ว่าออกตี 3:30มาถึง 5 โมงเย็น 10 นาทีนะคะ แต่ว่าตอนที่ออกจาก SuvarnabhumiAirport อะค่ะ delay ไป ประมาณ 45 นาทีจากแจ้งที่ว่าออกเวลาตี 3:30เนาะแต่กว่าจะได้เครื่องบินจริงๆก็คือตี 4:15 นาทีค่ะทุกคนแล้วเนี่ยบรรยากาศสนามก็น่ารักมากเลยสนามบิน แต่เมื่อกี้ลงมาปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่มายืนรับแบบสวัสดีค่ะ อะไรพูดง่ายๆก็คือถึงแม้จะ delay ตอนขาขึ้นนะคะ จากเมืองไทย 40 นาที แต่ว่ามาถึงที่สนามบินที่ซิดนีย์นี่คือตรงเวลามากเลยค่ะ ก็คือ ต้องขอบคุณ คนขับนะคะทำเวลาดีมากเลยค่ะ แล้วก็บนเครื่องบินนะคะ ก็คือพอเราขึ้นปุ๊บเขาจะปิดไฟยาวเลยค่ะ เปิดอีกทีก็คือตอน 4 ทุ่มนะคะพอเปิดนี่ก็คือเปิดมาปุ๊บเขาก็จะเสิร์ฟอาหารให้เราเลยแต่ว่ารอบนี้ไม่เหมือนฮอกไกโดเพราะว่าเสิร์ฟแค่มื้อเดียวนะคะ อย่างฮอกไกโดบิน 6-7 ชั่วโมงแต่ว่าเสิร์ฟ2มื้อเนาะแต่เนี้ยคือเสิร์ฟมื้อเดียวเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นโรคกระเพาะแบบผู้ควรจะตุนอาหารขึ้นไปกินบนเครื่องกินได้ไม่มีปัญหาเขาไม่ว่าอะไรเรานะคะ แล้วก็ มีอะไรอีกนะห้องน้ำก็คือสะดวกตลอดเลยค่ะ ก็คือไม่มีปัญหาตอนแรกอะผู้จองตั๋วโปรข้ามปีไปเนาะผู้ก็คิดว่าเนี่ยผู้อะ จองไว้ติดทางเดินแต่ความจริงอะผู้นั่งผิด เดี๋ยวแม่แป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องทำตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวขอเปิดเราอะจองไว้ข้ามปีแล้วเราลืมเรานั่งผิดความจริงอะเราจองไว้นั่งริมหน้าต่างนะคะ <laughs> แล้วก็เลยได้ชมบรรยากาศหมอกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราต้อง ทำการ passport control กับตู้นี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปผ่านตม.ก่อนค่ะทุกคนเนาะโอเคค่ะ bye แล้วเราก็จะผ่านโซน tax duty free นะคะ นี่ยังไม่ผ่านตม.เลย สามารถช้อปปิ้งได้เลยนะคะ นี่ โอ้โห ซ้ายขวา ของเต็มเลยเหล้าเบียร์เครื่องสำอางมีตลอด เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเลยนะเมื่อกี้ คนใน duty free บอกว่าคุณไม่ไปช็อปกับเราหน่อยหรอ แบบโอ้โห ยังไม่ทันออกจากสนามบินเลยนะคะ ก็คือเห็นความน่ารักของคนที่นี่ค่ะขี้เล่นมากเลยนะจ๊ะ นี่ นี่มี shop alone มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ นี่โอเค <laughs> ยังไม่ซื้อจ้ะ แล้วเราก็จะไปผ่านตม.กันนะคะ let's go ผ่านตม.ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคือไม่น่าเชื่อเร็วมาก พอมาถึงปุ๊บจะเจอตู้อัตโนมัตินะคะเขาก็จะถามเราว่ามีโรควัณโรคหรือเปล่านะ คุณได้เดินทางไปประเทศนี้ภายในกี่วันหรือเปล่าประมาณ 3-4 ข้อ แล้วก็ได้เป็น ticket ออกมานะคะพอได้ ticket ปุ๊บเขาก็ให้เราเข้าไปกับช่องอัตโนมัติเลยค่ะผู้ก็ถามว่าถ้าเราไม่เข้าไปในช่องอัตโนมัติได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่บอกเออคุณมีนี้แล้วคุณควรไปเข้าช่องอัตโนมัติผู้ก็เลยถามว่าถ้าเราเข้าช่องอัตโนมัติไม่ผ่านตม.กับคนเราก็จะไม่ได้พาสปอร์ตเนาะไม่ได้ตาเต็มพาสปอร์ตเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเลยอ๋อไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณผ่านช่องอัตโนมัติไปแล้วอะคุณสามารถไปขอเจ้าหน้าที่ข้างหลังเพื่อให้ประทับตาสแตมป์ได้ค่ะ และเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเลย สรุปเราก็ได้ตาสแตมป์ขาเข้าประเทศออสเตรเลียที่ซิดนีย์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนเนี้ยจะไปรับกระเป๋าทางฝั่งนู้นก่อนนะคะ ข้างหลังนู้น เดี๋ยวไปรอรับกระเป๋ากันค่ะ ก็ ยังไงเนาะก็ ถ้าใครจะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศ ออสเตรเลียนะคะ แล้วบินมาลงที่ซิดนีย์นะคะ ก็คือ Air Asia ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสายการบิน low cost ในราคาประหยัด อย่างผู้ได้มาซื้อตั๋วโปรข้ามปีเนาะก็คือบินเมษายนปีนี้ แต่จองตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วผู้ได้มาในราคารู้สึกไม่เกิน 7,800 บาท รวมน้ำหนักกระเป๋าคนละ 20 กิโลด้วยนะคะ ก็คือได้ 2 ใบเลยค่ะก็โหลดใต้ท้องเครื่องได้สบายไม่มีปัญหาเนาะแต่ว่าน้องที่นั่งข้างๆแม่ค่ะ ก็คือ เขาเรียนมาเรียนที่ซิดนีย์เนาะแล้วเขาก็จองล่วงหน้าก่อนแค่ 1 เดือนค่ะทุกคน เขาอะเนาะได้มาในราคา 14,000 ซึ่งก็แพงกว่าผู้ประมาณ 5-6 พันประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็คือถ้าไม่ delay จะดีมากเลยทุกคน XJ 382นะคะ บินจากที่สุวรรณภูมินะคะ เวลาดีมากเที่ยงคืนครึ่ง ถ้าได้เที่ยงคืนครึ่งนี้ก็คือหลับยาวมาถึงที่ซิดนีย์เวลาดี บ่าย 2:10 นาทีนะคะ แต่เนื่องจาก flight ผู้ delay ไป 3 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนพอ delay ไป 3 ชั่วโมง มันก็เลยทำให้แบบ ตายห่าแล้วจากที่ตอนแรกได้เช็คอินตอนเย็นเร็วนะคะ กลายเป็นว่า เราอะเช็คอินช้ากว่าจะถึงที่พักก็คือ6 โมงทุ่มนึงตอนนี้รอรับกระเป๋าอยู่ก็เลยยังไม่ถึงสักทีนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งยังไงก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามช่องผู้ด้วยนะคะอ๋อลืมบอกว่าอย่าลืมติดตามการท่องเที่ยวที่ซิดนีย์และเมลเบิร์นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
From the Australian government. Australia is free from foot and mouth disease. You must declare all meat and animal products.